ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน ตอนที่ ห้าพันสองร้อยยี่สิบสี่ถึงห้าพันสองร้อยยี่สิบห้า เมื่อได้ยินว่าหลินว่าเหนอเต็มใจที่จะตอบรับเพื่อพบหน้าซิ่วหญิงซานรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง เขารีบพูดกับหลินว่าเหนอว่า คุณ พวกเขาควรจะมาถึงในอีก ยี่สิบ นาที หลังจากที่พวกเขามาถึงแล้ว คุณสามารถเดินลงไปได้ หลินว่าเหนอพยักหน้า และพูดด้วยรอยยิ้ม ต่อหน้าคนนอก อย่าลืมตัวตนใหม่ของฉันซิ่วหญิงซานพูดโดยไม่ต้องคิด นั่นเป็นธรรมชาติ คุณหญิงไม่ต้องห่วง หลังจากนั้น เขาก็ลุกขึ้นอย่างช้าๆ และพูดว่า คุณหญิง โปรดดื่มชาต่อไป และผมจะไม่รบกวนคุณ หลินว่าเหนือกล่าวว่า หาคนรับใช้เพื่อช่วยคุณ คุณจะไม่เหนื่อย ซิ่วหญิงซานรู้สึกปลื้มปีติ และกล่าวว่า ขอบคุณสำหรับความห่วงใย คุณหนู ฉันสบายดี มันง่ายกว่ามากที่จะลงไป หลินว่าเหนอเห็นว่าเขายืนกราน ดังนั้นเธอจึงไม่พูดอะไรอีก เธอพยักหน้า และพูดว่า ถ้าอย่างนั้นคุณไปก่อน ฉันจะลงเมื่อรถมาถึง ท่านหญิง ข้าขอลาไปก่อน หลังจากซิ่วหญิงซานพูดจบ เขาก็กำหมัดโค้งคำนับหลินว่าเหนอเล็กน้อย และค่อยๆถอยห่างออกไป หลินว่าเหนอไม่เคยเข้ากับคนง่าย ถ้าซิ่วหญิงซานเพิ่งบังเอิญมีหลานสาวมาเยี่ยมในวันนี้ แม้ว่าซิ่วหญิงซานจะมาเชิญเธอด้วยตัวเอง เธอก็จะไม่เห็นด้วยอย่างแน่นอน ในความคิดของเธอ การเข้าสังคมกับคนแปลกหน้าไม่เพียงแต่เพิ่มความเสี่ยงต่อการสัมผัสเท่านั้น แต่ยังไม่จำเป็นอีกด้วย เธอชอบฟังจักจั่นในร่มมากกว่าฟังคนแปลกหน้าคุยกันที่โต๊ะอาหารเย็น อย่างไรก็ตาม เมื่อเธอได้ยินว่าหลานสาวของซิ่วหญิงซานกำลังจะสัมภาษณ์อาจารย์ที่มหาวิทยาลัยจินหลิงใจของเธอก็ตื่นตัวขึ้นมาทันที จนถึงวันนี้ หลินว่าเหนือไม่รู้ว่าเธอจะอยู่ในจินหลิงนานแค่ไหน อย่างไรก็ตาม มีสิ่งหนึ่งที่เธอยืนยันได้ในตอนนี้ นั่นคือเธอชอบจินหลิงเป็นอย่างมาก เธอชอบเมืองนี้ที่เชื่อมโยงกับเธออย่างแยกไม่ออก ชอบบ้านของซิ่วหญิงซาน และยังชอบความรู้สึกของการที่จู่ๆมีคนในใจเธอผูกมัด และคนคนนั้นก็อยู่ไม่ไกล ความรู้สึกซับซ้อนแบบนี้เป็นสิ่งที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อน เธอสบายใจและผ่อนคลาย แต่ในขณะเดียวกันก็มีความคาดหวังอยู่เสมอ เช่นเดียวกับความกังวลใจที่เธอไม่สามารถเข้าใจได้ว่าหัวใจของเธอเต้นเร็วขึ้น และสั่นเล็กน้อยเมื่อใด ในความคิดของเธอ ตราบใดที่จินหลิงไม่มีอันตราย เธอก็สามารถอยู่ที่นี่ได้ตลอดไป ยิ่งไปกว่านั้น เธอมักจะรู้สึกว่าตั้งแต่เธอมาที่จินหลิง ทุกอย่างก็ราบรื่น การได้พบกับคลอเดีย เซียวชูรัน และมาหลายทีละคน หัวใจของเธอไม่สามารถอธิบายได้อีกต่อไป เพราะเธอเอง ฉันไม่เคยคิดมาก่อนว่าทุกอย่างจะราบรื่นขนาดนี้ ดังนั้นเธอที่สงบและเงียบมาตลอดจึงเริ่มตั้งตารอชีวิตในมหาวิทยาลัยที่กำลังจะมาถึง และวันนี้ฉันได้พบกับหลานสาวของซิ่วหญิงซานที่กำลังจะมาสัมภาษณ์อาจารย์ ดูเหมือนว่าพระเจ้ากำลังช่วยให้เธอลงหลักปักฐานในจินหลิงโดยเร็วที่สุด ดังนั้นเธอจึงสนใจที่จะทำความคุ้นเคยในทันที ยี่สิบ นาทีต่อมา หลินว่าเหนอได้ยินเสียงเครื่องยนต์ของรถและยางรถเสียดสีกับพื้นซีจินวิลล่าอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลหลายร้อยเมตรเสียงเครื่องยนต์ที่ได้ยินนี้น่าจะเป็นทางขึ้นภูเขาดังนั้นเธอจึงหยิบถ้วยดื่มชาในนั้นและเดินลงไปที่ลานบ้านอีกหลังของเธอในเวลานี้หลิวหม่านชงเพิ่งมาถึงทางเข้าหลักของซีจินวิลล่าโดยรถยนต์เธอไม่เคยคาดคิดว่าซิ่วหญิงซานจะมีวิลล่าที่งดงามเช่นนี้ในสถานที่แบบนี้แม้ว่าคฤหาสน์ระดับท็อปของคนรวยหลายแห่งจะถูกสร้างขึ้นบนภูเขาในเกาะฮ่องกงแต่ก็ไม่มีใครสามารถเป็นเจ้าของภูเขาทั้งลูกได้ด้วยตัวเองวิลล่าบนถนนซือซุนไม่มีอะไรเทียบได้กับวิลล่าสุดพิเศษแห่งนี้รถแล่นเข้าไปในวิลล่าและหยุดที่ด้านนอกประตูใหญ่ของอาคารหลักของลานที่ชั้นหนึ่งที่นี่เป็นเหมือนโรงแรมมีเฉลียงกว้างออกแบบให้จอดรถได้สามคันซิ่วหญิงซานและภรรยาของเขาเดินออกจากห้องโถงใหญ่โดยคล้องแขนทันทีที่หลิวหม่านชงลงจากรถเธอเห็นคู่สามีภรรยาชราเดินออกไปด้วยรอยยิ้มเธอรีบไปทักทายเธอและพูดด้วยความเคารพคุณปู่ซิ่วคุณย่าซิ่วไม่เจอกันนานคุณสองคนยังมีสุขภาพที่แข็งแรงซิ่วหญิงซานพูดด้วยรอยยิ้มชายชราซิ่วหญิงซานพูดด้วยความเคารพเราไม่ได้เจอกันหลายปีคุณเป็นสาวสวยและผอมเพรียวแล้วหลิวหม่านชงยิ้มและพูดว่าคุณปู่ซิ่วฉันเกรงว่าฉันเป็นหญิงชราหญิงชราที่อยู่ข้างๆก้าวไปข้างหน้าจับมือของหลิวหม่านฉงและพูดด้วยความรักว่าหม่านฉงคุณดูเหมือนแม่ของคุณมากขึ้นเรื่อยๆครั้งสุดท้ายที่คุณยายเห็นคุณคือเมื่อคุณปู่เสียชีวิตฉันยังไม่ได้ไปสิงคโปร์หรือมาเลเซียเพื่อไปหาคุณย่าเลยคุณย่าซิ่วรักแม่ของหลิวหม่านชงมากในช่วงปีแรกๆที่ชายชราของตระกูลหลิวยังอยู่ที่นั่นทั้งสองตระกูลมักจะพบกันและรวมตัวกันเมื่อหลิวหม่านชงยังเด็กเธอมักจะพบกับตระกูลซิ่วหญิงชรารักเธอมากจริงๆแม้ว่าเธอจะไม่ได้เห็นหน้ากันมาหลายปีแล้วแต่เธอก็เห็นว่าเธอเป็นเหมือนแม่มากขึ้นและเธอรู้สึกรักและเสน่หามากขึ้นในหัวใจของเธอหลิวหม่านชงพูดด้วยความลำบากใจคุณย่าซิ่วฉันไม่ได้ออกจากเกาะฮ่องกงมากนักในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนื่องจากการเรียนและเหตุผลอื่นๆและฉันจึงไม่สามารถไปเยี่ยมคุณได้กรุณายกโทดอให้ให้ฉันหญิงชราซิ่วพูดอย่างจริงจังคุณยายเข้าใจว่าเมื่อแม่ของคุณจากไปคุณปู่ซิ่วก็พาฉันไปหาหมอในสหรัฐอเมริกาและเราทั้งคู่ก็ไม่เห็นเธอเป็นครั้งสุดท้ายทุกครั้งที่ฉันคิดถึงเรื่องนี้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาฉันรู้สึกละอายใจมากและยิ่งกว่านั้นเนื่องจากแม่ของหลิวหม่านชงถึงแก่กรรมนอกจากน้องสาวของเธอแล้วเธอแทบจะไม่มีความรักในครอบครัวเลยและพ่อของเธอเองก็ไว้ใจไม่ได้ดังนั้นเธอจึงแปลกแยกจากญาติคนอื่นๆแต่เธอไม่คาดคิดว่านางซิ่วยังคงละอายที่ไม่สามารถไปเกาะฮ่องกงเพื่อร่วมงานศพของแม่ได้จมูกของเธอเจ็บและดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตาโดยไม่รู้ตัวแม้ว่าชายชราและหญิงชราของตระกูลซิ่วจะไม่สามารถเข้าร่วมพิธีศพของแม่ได้ในตอนนั้นแต่ลูกชายของตระกูลซิ่วก็รีบไป สำหรับงานศพของคนรุ่นใหม่ ข้อกำหนดของตระกูลซิ่วนั้นไร้ที่ติอยู่แล้ว เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ เธอก็รู้สึกละอายใจเล็กน้อย และพูดกับนางซิ่ว คุณย่า โปรดอย่าพูดอย่างนั้น แม่ของฉันเป็นรุ่นน้องของคุณ เธอมีวิญญาณอยู่บนท้องฟ้า เธอไม่ต้องการให้คุณหนีไปไหนเพราะเรื่องของเธออย่างแน่นอน ขณะที่เธอพูดนั้น เธอก็พูดอย่างตรงไปตรงมาเช่นกันว่า ตั้งแต่แม่ของฉันจากไป หลายปีมานี้ฉันเหงามากขึ้นเรื่อยๆ ฉันไม่ค่อยได้เจอคุณ และฉันก็ไม่ได้โทรหาคุณบ่อยนัก ฉันรู้สึกผิดจริงๆ เมื่อเห็นว่าเธออยู่ในอารมณ์เศร้า หญิงชราซิ่วก็ตบหลังมือของเธอ และปลอบโยนเธอ เอาล่ะ ทุกอย่างจบลงแล้ว เมื่อคุณไปทำงานที่มหาวิทยาลัยจินหลิงคุณต้องมาที่บ้านของฉันบ่อยๆ ในช่วงเวลานี้ คุณปู่ซิ่ว และฉันอยู่ที่นี่ทั้งหมด ตกลง หลิวหม่านชงตกลงโดยไม่ลังเล ฉันจะมาหาคุณบ่อยๆ แน่นอน ซิ่วหญิงซานพูดในเวลานี้หม่านชง เข้าไปคุยกันเถอะ คุณปู่มีลูกพี่ลูกน้องที่เพิ่งผ่านขั้นตอนการรับเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยจินหลิง และเริ่มปีแรกของเธอ ฉันจะแนะนำคุณกับเธอในภายหลัง คุณจะอยู่กับเธอในอนาคต เธอเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยจินหลิง และเป็นน้องใหม่ในมหาวิทยาลัยจินหลิง และฉันต้องขอให้คุณช่วยดูแลเธอ หลิวหม่านชงถามด้วยความประหลาดใจ คุณปู่ซิ่ว ลูกพี่ลูกน้องของคุณกำลังจะไปเรียนที่มหาวิทยาลัยจินหลิงงั้นเหรอ ใช่ ซิ่วหญิงซานพูดด้วยรอยยิ้ม เราสองคนมาที่จินหลิงครั้งนี้ไม่เพียงแต่มาดู แต่ยังเพื่อช่วยเธอทำขั้นตอนการรับเข้าเรียนให้เสร็จสิ้น ฉันไม่ได้คาดหวังให้คุณมาที่มหาวิทยาลัยจินหลิงเพื่อสมัครงาน ช่างบังเอิญอะไรเช่นนี้ ขณะที่เขากำลังพูด ซิ่วหญิงซานเห็นหลินว่าเหนือมาจากห้องโถง ดังนั้นเขาจึงยิ้ม และพูดกับหลิวหม่านฉง เธออยู่นี่ ขอบคุณที่ติดตาม โปรดติดตามตอนต่อไป